สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมาบอกพวกเราเกี่ยวกับ ถ้าเราเผชิญเหตุอุบัติภัยเกี่ยวกับไฟไหม้นะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้าง มีหลักการเอาตัวรอดยังไงบ้าง ฟังไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ เผื่อใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับไฟไหม้ก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ อันนั้นประสบการณ์ตรงจะมีค่ามากกว่าที่เราอ่านหนังสือมานะคะ ป้าปอก็เคยซ้อมแผนอุบัติภัยกับโรงพยาบาลนะคะ เคยกระโดด ลงในไอ้ที่เป็นท่อนะคะเขาเรียกว่าลำไส้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็ให้จิตอาสาไปกระโดด แต่ว่าป้าปออยากลองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟไหม้จริงๆ เราจะกล้าลงไหมลงมันจะมีความรู้สึกเป็นยังไง พอลงไปจริงๆ มันก็จะเป็นคลื่นๆนะคะ แล้วก็มีสำลีเป็นคลื่นๆเหมือนกับก้อนสำลีเป็นวงตัวรอบรอบเราค่ะ มันไม่ได้ดูดเรานะคะ แต่ว่าเขาจะทำเป็นคลื่นๆเพื่อว่าจะลดแรงที่ว่าเราจะได้ไม่หล่นลงไปข้างล่างเร็วเกินไป พอไปถึงมันก็จะอยู่ในท่ายืนนะคะ มันก็จะเลยจะเป็นคลื่นๆเขาบอกว่าให้กอดอกนะ แล้วเวลาลงไปให้เอามือแนบกับตัว หรือว่ายกมือขึ้นอย่างนี้ค่ะ ยกมือขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ แล้วเราก็ไปลงอยู่ในท่ายืน ไม่ได้ลงแรงนะคะ ค่อยๆ เหมือนกับเราโดนบีบรัดบีบรัดลงไปเรื่อยๆ มันก็จะลดความเร็ว ค่ะ อันนั้นเป็นการหนีไฟจากตึกสูง4ชั้นนะคะ ที่ป้าปอไปกระโดดมา ค่ะ ถ้าไม่เคยลองก็จะทำไม่เป็นนะคะ เผื่อเจอจริงๆ ก็จะได้เผชิญเหตุได้นะคะ แล้วถ้าพวกเราเจออาจจะยังไม่มีหน่วยช่วยเหลือ อันนั้นคือฝ่ายดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือเขาเอารถกระเช้ามา ซึ่งรถกระเช้ามันก็จะลำเลียงคนได้ไปทีละ 5 6 7 คน ถ้าตัวเล็กก็จะได้เป็น10แต่ถ้าตัวใหญ่ก็ได้น้อย แล้วคนก็จะแย่งกันไปนะคะ จะต้องมีคนบริหารด้วย เราถึงจะไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่งั้นใครๆก็อยากไป เลยช้า เลยจะไม่ได้ไปสักคน ถ้ามีคนบริหารบอกว่าจัดคิวอย่างนี้ค่ะ ความตระหนกก็จะได้น้อยลง ไม่งั้นใครๆก็เห็นแก่ตัวอยากเอาตัวรอดหมดนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปเผชิญเหตุแบบยังไม่มีใครมาเลย เราจะทำยังไงดี ถ้าเราไปเจอว่าไฟกำลังไหม้นะคะ เบื้องต้นเราก็ต้องเรียกคนอื่นเลยนะคะ แล้วเราก็จัดการตรงนั้นเลยว่าถ้ามีทางดับเพลิง ไฟไหม้นิดเดียว อย่างเช่นไฟไหม้คอมพิวเตอร์ อย่างเช่นไฟไหม้ฝาผนัง หรือไฟไหม้กระดาษ หรือไฟไหม้ โซฟาแบบนี้ค่ะ ถ้าเรามีทางดับเพลิง เรารีบจัดการเลยนะคะ เอาดับเพลิงมาฉีดๆเลยนะคะ มีใครฉีดไม่เป็นบ้างคะ ยกมือขึ้นเลยป้าปอฉีดเป็นแล้วนะคะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาก็ซ้อม แล้วเราก็ต้องไปดึง ทางดับเพลิงจากที่เขาแขวนไว้ข้างฝามานะคะ ถ้ามันหนักเราก็ตั้งได้นะคะ หรือถ้ามัน อยู่สูงเราก็อุ้มขึ้นมานิดหน่อย มันก็ไม่ได้หนักมากเกินไปนะคะ พอไหวอยู่นะคะ ถอดสลักออก มันจะเป็นเหมือนเดือย แล้วก็ สลักมันก็จะมี เป็นแท่งๆเป็นแท่งเหมือนกับตะปูนะคะเสียบเข้าไปถอดสลักนี้ออกก่อนนะคะแล้วก็เอาหัวฉีดออกมา แล้วก็กดคันโยก มันจะมีหัวฉีดแล้วก็มี คันนี้นะคะแล้วก็ที่กดนี่ค่ะเราก็จะบีบแล้วที่ชี้ไปนี่ก็เหมือนกับเราลดน้ำเลยนะคะตรงไหนที่เป็นไฟเราก็ไปลดตรงนั้นเลยนะคะ แล้ว เราก็ตั้งสติด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามันเยอะกว่านั้นเราก็เรียก1669นะคะถ้าเราเป็นอยู่ที่บ้านนะคะ เราก็รีบใช้ถังดับเพลิงจัดการก่อนเลยถ้าคิดว่ามัน เพลิงขนาดเล็กเราสามารถควบคุมได้จัดการเลยค่ะถ้าสมมติว่าเราอยู่ในที่สาธารณะเราจะต้องมองหาประตูหนีไฟนะคะพอมีไฟไหม้ไฟก็จะดับนะคะเรามองไม่เห็นอะไรเลยส่วนใหญ่ประตูหนีไฟเขาก็จะ ทำเป็นตัวการ์ตูน วิ่ง หรือว่าทำลูกศรหรือว่าแสดงสัญลักษณ์อะไรก็ตามให้เรารู้ว่าทางหนีไฟประตูหนีไฟอยู่ทางนี้นะค่ะ เขาต้องไม่ใช้ลิฟต์นะคะเพราะว่าไฟจะดับแล้วหรือว่ามันเพิ่งเบื้องต้นไฟยังไม่ดับก็พยายามอย่าใช้ลิฟต์นะคะเพราะว่ามันอาจจะติดค้างอยู่ในนั้นแล้วก็สำลักควันตายก็ได้ ค่ะเราไม่รู้ว่าไฟมันจะดับตอนไหน อย่าใช้ลิฟต์นะคะเวลาไฟไหม้ค่ะ แล้วเรามองเห็นประตูทางหนีไฟแล้วเพราะว่าเวลามันมืด สัญลักษณ์นี้จะสะท้อนแสงนะคะป้ายประตูหนีไฟก็จะสะท้อนแสง เราก็จะมองเห็นให้ไปที่ประตูหนีไฟทันทีนะคะแล้วก็ไปกันเป็นแถวนะคะอย่ากรูกันไปไม่งั้นจะเหยียบกันตายก่อนที่จะตายเพราะไฟ ค่ะไปแล้วก็ต้องมีคนที่เสียงดังหรือว่ามีคนที่บริหารจัดการด้วยนะคะก็บอกว่ามาทางนี้มาทีละคน คนที่แข็งแรงกว่าคนผู้ชายให้ดูแถวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องมีคนจัดการถ้าไม่มีคนจัดการนี้มีแต่เห็นแก่ตัวทั้งนั้นละค่ะคือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เห็นแก่ตัวเนาะเขาก็เรียกว่าเอาตัวรอดนะคะแต่ว่ามีแต่คนอยากไปก่อนเลยไม่มีใครได้ไปสักคนพอไปถึงประตูหนีไฟนะคะเราจะต้องเอามือแตะดูก่อนนะคะว่าประตูร้อนไหมถ้าประตูข้างนอก มันร้อนกว่าข้างในหมายถึงว่าอากาศตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ร้อนถ้ามันร้อนกว่าข้างในแสดงว่าข้างนอกน่ะมันกำลังมีไฟโหมอยู่อย่าเพิ่งเปิดนะคะไม่ต้องเปิดเลยหาทางอื่นลงนะคะ มันอาจจะมีอีกประตูนึงหรืออีกอยู่ชั้นนึงก็ให้เราลงบันไดไปนะคะแล้วก็ไปทำเหมือนเดิมนะคะแตะดูก่อนถ้าร้อนมากแสดงว่าข้างนอกไฟกำลังโหมถ้าเราเปิดประตูมันก็จะพุ่งเข้ามาหาพวกเราไฟลวกนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ ที่เป็นห้องนะคะเราต้องหาผ้าชุบน้ำมาปิดตามช่องประตูหน้าต่างหรือว่ารูต่างๆนะคะเพื่อไม่ให้ควันไฟเล็ดลอดเข้ามานะคะควันมันเยอะนะคะเราจะหมดสติแล้วก็เสียชีวิตเพราะว่าเราหมดสติแล้วเราก็จะสำลักควันเสียชีวิตซะก่อนถ้าเราอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ ถ้าเราจะเอาตัวรอดถ้าไฟมันโหมมากแล้ว ก็ให้เราหมอบคลานไปตามพื้นนะคะ หมอบคลานไปตามพื้นนะคะ อย่าเดินนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นทางออกอยู่ตรงนี้ก็วิ่งเลยนะคะ ไม่ต้องหมอบไม่ต้องคลานแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังมืดมนไม่เห็นอะไรเลย ควันไฟเยอะมากให้เราหมอบลงพื้นนะคะ เพราะว่าควันไฟนะคะ มันจะลอยขึ้นที่สูง ข้างล่างมันจะยังเย็นอยู่ แล้วก็ กลุ่มควันมันจะน้อยกว่านะคะ อากาศที่เป็นคาร์บอนมอนอกไซด์มันก็จะลอยอยู่ข้างบนมากกว่า มันจะเบากว่านะคะ ให้เราหมอบคลานไปแล้วก็รีบออกจากที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าเป็นไปได้มีผ้าชุบน้ำปิดจมูกไปก็ดีนะคะ เพราะว่าผ้าชุบน้ำทั้งจะลดความร้อน แล้วก็จะทำให้มีออกซิเจนด้วยนะคะ เพราะว่าในน้ำก็ประกอบด้วย H2O ใช่ไหมคะ เรามีโอกาสที่จะได้รับออกซิเจนจากผ้าปิดจมูกของเราไปได้นะคะ แล้วถ้าเราติดอยู่ในอาคารนะคะ หลังจากที่เราใช้ผ้า ชุบน้ำปิดตามช่องตามรูตามหน้าต่างอะไรหมดแล้ว เราก็ ให้แสดงสัญลักษณ์ว่าเราติดอยู่ในนี้นะคะ อาจจะเป็นใช้ผ้า ยื่นออกไปโบกนะคะ ไม้อะไรก็ได้ หรือจะใช้แสงไฟโบกให้เขารู้ว่า ตรงนี้มีการเคลื่อนไหว ตรงนี้มีคนติดอยู่ค่ะ หรือว่าส่งเสียงร้องดังๆ แต่ว่าถ้ามันเสียงดังมาก ไฟไหม้อาคารมันก็จะเสียงดัง เสียงแตกโป๊ะเป๊ะ หรือว่าเสียงระเบิดค่ะ มันไม่ได้ยินให้เรา ฉายไฟหรือโบกผ้านะคะทำยังไงก็ได้ให้คนรู้ว่ามีเราติดอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าตื่นตระหนกเกินไปนะคะ ค่ะคำแนะนำเบื้องต้นก็มีแบบนี้นะคะ อาจจะช่วยให้ท่านเอาชีวิตรอดได้ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นได้นะคะยังไงก็สู้ๆนะคะ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ เขียนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาคำแนะนำดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ